สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ 25 มกราคม 67 ครับผม ครับจะมานำเสนอครับผมสรุปตัวเลขหลังเลขออกครับพี่น้องเนาะหวยลาวพัฒนาออก ครับ 24 มกราคมที่ผ่านมาครับผม 380 ครับผม 38073 ครับพี่น้องครับ 38073 ครับดีใจครับพี่น้อง FC เด้อครับผมที่เกาะติดแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยครับผมได้โชคได้ลาภไปนำกันครับมีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับเขาบ่ว่าจะ73 37 หรือว่า 80 ครับผม 8008 ครับพี่น้องเนาะหลายสำนักมากครับพี่น้องครับดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมที่ได้โชคได้ลาภ กับแนวทางตัวเลขที่นำเชียร์พารวยนำเสนอครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปครับผมเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ครับตามต่อในงวดวันที่ 26 มกราคม 67 เด้อครับผมเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุดสรุปหลังเลขออกครับผมนำเชียร์พารวยก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่และขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะ ครับผม เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับ เข้าที่ศูนย์นะครับผมหมด38073ครับผมเข้าที่ศูนย์ครับ24 มกราคมที่ผ่านมาครับ เอามาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ ปล่อยต่องวดครับผมเดี๋ยวมาตามกันต่อได้อครับผม FC ใจดีเป็นส่งมาแล้วครับพี่น้อง ครับ สำนักแรกครับพี่น้องเนาะนี่ถือว่าเป็นเลขเด่นเดินดีครับผม ครับมีทั้งไทยทั้งลาวครับพี่น้องเลขของเพิ่น ครับ ไทยก็เดินดีครับพี่น้องเนาะลาวก็เดินดีครับ ลาวพัฒนาพ่อเสิร์ชครับผมลาวพัฒนาพ่อเสิร์ชครับ เขาตัวกันแต่ว่าเขาตัววิ่งลูดน้ำครับพี่น้องคือ8ครับผม ครับ เลขวิ่นของเพิ่นเขา3ตัว4ตัวเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ8307นี่แหละครับผมครับเลขออก38073เลขวิ่นเพิ่นเขาหมดเลยแล้วก็2ตัวบนครับผม2ตัวบนพ่อเสิร์ชกับเข้าที่80ตรงๆเลยครับพี่น้อง เข้า80ตรงๆครับ นี่แหละครับผมก็ติดไว้เด้อครับผมพ่อเสิร์ชครับ พ่อเสิร์ช พอแสวงงวดนี้เขาตัววิ่งครับพี่น้องเนาะเข้าวิ่ง ที่8ครับผมเลขเด่นเพิ่นก็ ชน3กับ8ครับผมเด่น3กับ8แล้วก็มาที่เลขเด่นต้องมาครับพี่น้องตัวนี้หลุดบ่หลุดจักเทียครับพี่น้องเนาะตัวนี้เดินดีตลอดครับผม เดินดีไม่มีพลาดครับผม เพิ่นตั้งชื่อว่าเลขไหลครับผมไหลทุกงวดครับผมเข้าทุกงวด9258ครับ งวดนี้8พอมาครับผม จับคู่ว่าเข่าครับพี่น้องเนาะ ครับเฉียดไปครับผม81ครับ พี่ฝนเข่าเลขวินเด้อครับผมเข่าเลขวินครับพี่ฝนบ่ได้ประกบหมดครับพี่น้องเนาะเลขวินเพิ่นมี0กับ8ครับผม เพิ่นจับคู่มี81ครับพี่น้องกับ90ครับผมเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะเฉียดไปครับผมพี่ฝน ครับหลังจากที่งวดแรก เปิดตัวเพิ่นก็เข้า99ครับผมงวดนี้เลขวินเพิ่นอย่าเผลอได้อครับผมเลขวินเพิ่นนี่ครับเข้าดีครับพี่น้องเนาะ พี่ประกายครับผมเลขพี่ประกายครับ เด่น10หน่วย8ครับผมเข้าที่8ครับพี่น้องเนาะเลขออก80แล้วก็ เลขหลักร้อยเพิ่นก็กลับมาเดินดีครับผมครับถือว่าเดินดีได้อครับผมหลักร้อยนี่ครับผม งวดนี้เข้าตัวเน้นพร้อมครับผม หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างนี่ครับพี่น้องเนาะ ครับผม เข้าที่3ครับผมครับ7ลงล่างครับผม7ลงล่าง ครับ พี่ประกาย ครับพ่อบางพีครับผม พ่อบางพี เด่น0กับ4เข้าที่0ครับ แล้วก็จับคู่08ครับพี่น้องเนาะตัวเน้นพร้อมแต่ว่าเป็นตัวกลับครับผมแล้วก็ เข้าตัวกัน73ตรงๆเลยครับพี่น้องพ่อบางพีครับ ในส่วน10หน่วยล่าง เข้าที่7ครับผมครับเข้าที่7ต่อมาก็เป็นพี่พรครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพี่พรครับ วิ่งบน0ครับผมจับคู่บน08ครับพี่น้องครับ แล้วก็เลขวิน เข้า3ตัวครับผม038ครับผมพี่พร เลขวิน นี่แหละครับผม ขอติดไว้เด้อครับพี่น้องนี่มาสรุปให้พี่น้อง FC เป็น ข้อมูลครับผมตามต่อในงวดวันที่26ครับพี่น้องเนาะ26ครับ แล้วก็อาจารย์ผู้ครับผมครับ เพิ่นว่าถ้าไม่ชอบเลขจับคู่ก็ลูดเอาครับผม เข้าที่8ครับพี่น้องเข้าที่8วิ่งลูดอาจารย์ผู้ครับผม เน้นลูดเพิ่นว่าครับผม ครับเข้าที่8ครับ ต่อมาครับผมลาวพัฒนาแอดยืนครับพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับผมหลังจากที่นี่ครับพี่น้องสถิติเพิ่น เพิ่งรุดไปงวดก้อนหน้านี้ครับผมน้องกันกับเขามาอีกแล้วครับผมครับเขามาแล้ว ครับ
วันนี้สิมีอัน แอดดังเม็ดทรายพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้ลาวพัฒนาเพิ่นนั่นปะ
แม่น
โอ้
ค่ะ
ครับผม
ไทยนำเชียร์เก่าๆมาเชียร์กะติดตามเบิ่งเพิ่นมาตลอดคือกันค่ะ
ครับผม
เพิ่นกะมาครบบนเลข3ตัวเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ เพียงแต่ว่าน้ำเชียร์บ่ได้นำมาลงเลขไทยเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
FC ส่งให้น้ำเชียร์มาหลายเดือนมากค่ะ แล้วก็มันมีเล่ามันแม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับลาวเพิ่นแม่นเนาะ
ค่ะถ้า FC ของน้ำเชียร์ส่งมาเพิ่นว่าเพิ่นจะส่งให้น้ำเชียร์สิเอามาลงคู่กันกับแอดยืนจังซี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ลอง ครับผม
ค่ะขอบพระคุณข้อมูลตัวเลขของอาจารย์ทุกท่านเนาะค่ะกับ
ครับผม
FC ที่เพิ่นส่งให้ค่ะ
ครับ เอาแอดยินเข่าเด้อครับผมครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาแอดดังเม็ดทรายครับผม ครับงวดหน้าครับผม ครับ นี่แอดยินครับพี่น้อง7มาครับผม เลขออก73ครับ พ่อเจริญศิลป์กลับมาแล้วครับผม วิ่งบนล่าง8ครับผมครับ ไปเข่า7337เด้อครับพี่น้องเข่าเลขล่าง ครับ นี่ครับผมพ่อเจริญศิลป์37ครับผมตกกลับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องวิ่งบนล่าง738เข่าเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม ครับ738แล้วก็มาเลข2ตัวล่าง2ตัวบนล่างเพิ่นเข่า73ตรงๆครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับผมช่วงนี้ก็ติดไว้ได้อครับผมครับเดินดีครับพี่น้องเนาะ ครับ แตกหลายสำนักมากครับพี่น้องแม่มารีชัดครับผมนี่ก็ เลขเด่นเพิ่นกับ3ตัวแตกคือยังพอเสิร์ชหรือว่าพี่พรครับผมเขาทั้ง0ทั้ง3ทั้ง8ครับวิ่งลูด8จับคู่08ครับผม แม่มารีชัดครับพี่น้องเนาะ ครับ ปิดท้ายด้วยคนภูเขาครับผมครับกลับมาแล้วครับพี่น้องกลับมากับเขาเลยครับผมเลขเด่นเพิ่น7กับ8ครับผมไปประกอบกับเลขติดบนรางของเพิ่นนี่ครับผมจะเป็นลักษณะนี้ บ่อยมากเด้อครับผมครับนี่80ครับพี่น้องเนาะครับเลขประกบของเพิ่น เอานี่ก็มาสรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ครับผมตามต่อในงวดวันที่ 26 มกราคม 67 ครับผม ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมแนวทางลาวพัฒนา ครับผมมาสรุปให้พี่น้อง FC กับตามต่อในงวดวันที่ 26 ครับ ครับเซียนที่เพิ่นให้หลุดไปก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องแต่ว่างวดว่างหันก็เกือบจะถูกสำนักครับพี่น้องเนาะครับผมเกือบถูกสำนักก็ว่าได้ครับผม จับคู่กับเขาครับผมตัวเด่นตัวลูดกับเดินดีครับพี่น้องครับผม ครับ มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้แนวทางตัวเลขกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับผม มี เด็ดๆดังๆมาให้พี่น้องซี่ตลอดครับผมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าขอให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ